อันหิมะได้พี่น้อง ขาวๆ หอมน้ำดอกไม้จะหอมหอม สมๆนิดนึง เพิ่มอ่ะ อืมบรรยากาศดอกไม้เหลือง อีแห่งเลยพี่น้องคือเพอเวอร์เพเวเพนเวน มากับพี่น้องขาวันนี้สาวเดือนอันนี้จ้ะ ยำบักม่วงคอยคิดอยากมาใส่น้ำปลาชูรส พริก รสดีแค่นั้นไหม ผู้ใดคิดอยากคือข่อยเนี่ยล่ะเมนูแก่แห้ง บรรยากาศดีๆนอกบ้าน อันนี้เศร้าครึมๆเลยพี่น้อง ครึมๆสัวๆเป็นบักม่วงน้ำดอกไม้พี่น้องค่ะ สาวเดือนได้มาจากร้านไทย ร้านไทยเอเชียที่นี่ น้ำลายแตกค่ะได้กินอัน น้ำปลา ว้าว มาเด้อแบบนี้ก็แซ่บแหละ อืม แบบ บรรยากาศดีๆนอกบ้านเหมือนมั้งจ้ะ เขาอยู่โดนไปเลยไหมพี่น้อง เขาแพ้อันเกสรดอกไม้ ดอกไม้งามๆแพ้เกสรดอกไม้ ผมกะ อืม ครับ กินหอดบ้านเนาะดอกม่วงสมๆ งามเนาะ น้องถ่ายโทรศัพท์ไป มันสีสวย แซ่บ แซ่บสะใจ ผมไหม มันอยากงาม ยำยำเนี่ยจะสับ สับยำยำเนาะ ธรรมดา อืม อ๋อคือเป็นดำๆ เป็นน้ำสีกล่องเลยพี่น้อง ตรงนี้บรรยากาศดีมาก อันหิมะได้พี่น้อง ขาวๆ หอมน้ำดอกไม้จะหอมหอม สมๆนิดนึง เพิ่มอ่ะ อืมบรรยากาศดอกไม้เหลือง เขาแพ้ ดอกฟันสิงโตกำลังขึ้น กินของคาวแล้วมันกินของสมแต่ว่า อืมเป็นหัวมา เลิศ สีปากกันเลิศ อืม ส้ม ไปเจาะ ส้มค่ะ น้ำดอกไม้ไว้ว่าผสม อืม อืม ไปเลยแพ้ท้องเลยพี่น้อง คิดอยากกินส้ม มันต้องสว่างโซว่าเนาะมันต้องสงกรานต์หลังสงกรานต์ เกิดเห็น อืม อืม คือเป็นดำๆ มันเศร้า แดดขึ้น นี่บ่ายสอง บ่ายสองสิบ่ายสาม คืออยากหมกสม สมมติว่า ที่จะนำปลาจุลด พริกผงชูรสโอ้ยรสดี อืม ก็ผงเนาะ เวอร์วัง อลังการงานสร้างบ่เกินข่อยค่ะพี่น้องมีไผเกินข่อยดอก อืม สุด เออก็ดีโคตร เนาะ บักส้ม ส้มบิว อืม อืม คือจะซีเล็บบ่เข้า ต้องไปท้าใหม่ มันแบบ อืม อืม ลม ว่าฝนสิตกมื้ออื่นอะ ฝนมีฝน อืม มาปานนี้มีแมงวันอยู่เนาะ อืม อืม อะไรพี่น้องไปละ ลืมบท สั้นๆเนาะ กับวิวสวยๆ